สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุน เฮ้ยมาทันการเลยเนาะ
ไปร้อยแม่แม่ลงเลย
อีเมลพี่ไซนะแม่
ผม เปิดโทรศัพท์ยัง
ลาบเทาพี่น้องไอ้ซองถวยน้องแคทจอง ลงให้จอง <laughs> มือกล้องเดี๋ยวเฮ้ย เนื้อเนื้อเนื้ออย่าเท่นหอดเด้ดึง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  สองถ้วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
งามขึ้น
น้องแคทบอกบไดสองก็พอได้น้องแคทบอก
ขึ้นมาขึ้นมาปุ้ย
หัวหอยเน้นๆเด้อพี่น้องเด้อ ทิพข่าวเฮาอยู่ไสเฮ้ย
หัวหอยจะได้เป็นถ้วยพี่น้อง มากินน้ำกันลาบเท้าสองถ้วยใหญ่ๆยังบ่ได้เบิดได้พี่น้อง
มาทางลงมือซะ
อืม
มาก่อนให้นั่งนะ
มาซาได้นำไก่
มาซากันยื้อเอา
อืม ขึ้นมามากินกันพี่น้องมาเด้อ
มามาเลยแม่
พี่น้องลาวฝั่งไทย
เดี๋ยวไม่บอกแข่งใส่วะ
บ่
โอ้ยง่าย
มันนั่นงัวกินกินเป็น
แข่งมาดิ
ลุงบุกินมาหน่อย
อืม
มาแล้วบอกเรา
น้ำอยู่นะพ่อให้แม่มันกินก่อน
หักหอยนะ
เขาไม่ได้เขา
เออของมันหมดใจ
เขาน้ำเขา
กินนม
กูน่ะอยู่ว่างนั่นน่ะ
ยับเข่าอีกค่อยแคท เอาเข่าทางหน้าน้ำอ่ะอ่ะมึงไปลูก มาซ่าแล้วนางหนาบ่ได้นี่
ชิดๆกันโลด
อีแม่จะไปหาแคทไหมเออไปจัดไปพี่น้องเอ้ย
โอ้มันถือที่เขาเด้อ
แม่มีลูกโดดบ่
มื้อนี้วันซุ่มแซวพี่น้องแมวโพง
ใส่ก็มาหอด
เออ
หมอถือที่เผาได้ของหมอ
สามบ้านมันน้อยปังแน่บ้านน้อยน้ำโมงเนาะน้ำโมงอันแล้วก็น้ำโมงใหญ่
ขึ้นมายังลูก
ห้วย
ปลาเขาในประเทศเป็นมาเดชปะ
เอาน้องได้
น้องเครียด
เอาง่าย
เอามาไก่
น้อยพัดไหนได้น้อยแป๊บมากินได้ไหมพัดหมูในกระจกนะ
บอกคือก็
พอไปใช้เขาของโมบ่ ยังหนี้บ่ได้แล้วเนาะพอดีเห็นคอกใหญ่ออกมาเห็นนี้บ่ได้
เด้อเพื่อนไปใช้บ่ได้แล้ว
ไปแล้ว
ที่ใต้ใส่
ได้มาตัว
ปลา มีปลาคอใหญ่บ่ อยากปลาคอใหญ่ เขาปลาคอใหญ่ดอก
ไปถึงก็ได้ หัวขาประคำนั่นแหละ มันมันอยู่ในตีโหลดได้
พี่น้องเอ้ยขออนุญาตใหญ่มุมกล้องนะฮะ บ่แดดไปได้ดอกที่
มาการโทรมา มามา งานสั่งที่ลงปลา
เรียกขอแกะ
อันนี้ค่ะ
เดี๋ยว
มาป้ากินแล้วเนี่ยมาป้าเนี่ย
เอามาวันนี้พวกเรากิน
ที่ตลาดบ้าน
มันอ่อนแล้ว
ยังมาด้วยแม่
แม่นาวกินติ
แม่ยังมาด้วยแม่มันจะบอกเบิดกัน
เหี่ยว
เนี่ยมันก็บอกว่าหนังคู่เอาทางนี้ กินยก
ขึ้นมาง่ายขึ้นมาขึ้นมา
ขยายกล้องนะมันบ่ได้งามเลยมันแบบภาพมันไกลๆนะ
เงินวายมันบางงาม
อืม
เป็นเลนโค้ง
มันเป็นจะได้ไรดอก
คมละเอียดมันกับ
ผมมีแต่ลาบข้าวล้วนๆบ่ มันจะแซ่บได้
ขอเด้อ
ขาวเด้อ
ว่าแซ่บอยู่ดอกลาบเท่าใส่หัวหอย
แม่นแน่แซ่บได้
เอายังอยู่อีแม่
คือสิบดาวยังดอกแม่นี่
มีอีกสังไหนบ่
อย่าอย่าสดประจกประเจกนะเฮ้ยฟะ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 
พากินคือแบบ
เออ
บ่แซ่บเป็นอะไร
ไปได้หน้ามึง โฟกันมาน้
กินกินแบบบุฟเฟ่ต์แซ่บนะ
ำแบบเออแบบจะได้ได้
สดเต็มที่นี่มือแรกมันกับบ่ได้นอนแล้ว
หอมสนัง
อืม
มีแต่ทีมคาลัมมาด้วยนี่
ก็ซื้อซอยลั่นไหม
กินพัง
เออนี่ก็กินมะม่วงหน่อยให้
ไปใส่เต็มบ่วงเต็มบ่วงเข้าไปมือแรกมันก็หูแล้วแหล้ว
หมูย่อบ่นี่นะ
นอนยากกันเลยว่า
เจอก็หลงนะ
หมูย่อมันตะไคร้นี่นะอืม
มันเป็นอย่าง
เต็มจังบาท
จังหวัด
ทาง
ป้า
ไปเลยเอามาเอามา
มีห้องป้า
เยอะบ่ครับ
มาแบบอย่างนี้
เอาเร็วเอาน้ำปลาแล้ว
จะเขี่ยให้ยัง
น้ำปลา
เกี่ยมตัวออกแกมันผิดอะไรเลย
บ่กินตอนกินน้ำบ่กินตอนมากินน้ำบ่
สลัมสลัม
แห้งนักแล้วมันออกไปอยู่น้ำมันเนาะ
มาสดลาบเท่าบ่
บ่เคยบอก
เอาแซ่บขอบใจหลายเด้อถอดกิน
ไม่ได้มูยอนะ
เบิดแล้วปูมเงาเบิดหาเส้น
มึงซื้อมึงซื้อต่อแล้วกูบอล
กระแบงเงาเฮ้ยเส้นละยี่สิบบาท
อืม
มันแซ่บได้มันหอมหอมเนาะ
มาไทย
ว่าบ่ได้
อะไรทราบบ่
เออ
เขาเนี่ยยำย่างก็บ่ได้
ไปยังอีเอื้อย
ยำได้มาค้าไม่ได้เลย
เฮ้ยดาราตัวเฮ้ยแม่มันนี่
มันบ่อยากเพชรอันนี้
เอ้าสั่นตะทั่วตะทั่วมาแล้วแม่น่าแกบ่ได้เฮ้ยแม่มันนี่
ไหนล่ะมันไงถ้าหวานเอามากินใส่แก้ว
จุดจือบ่ได้เนาะเราขำ
เขา
น้องคามมาใส่ อีหามึงมาจากไหน
กูจนสีสมัครเขา
โอ้
พี่น้องป้องปลาเงี้ยไปถูกกล้อง
เลย
โอ้โหกับบ่อยากอยากกินแต่ตัวเป็นหัวตัวเจ้าของ
กระเป๋าเงินชี
ถูกที่นะ
เอาจากเส้นน้ำ
นั่งตลอด
เอาเส้นเดียวหรือสอง
เอียง
ไอ้นั่นนะ
ให้ให้จักเซนค่ะ
แต่กันเอาซองกับไว้ให้ผูงสามเฮ้ย
อาหารได้นะ
ลูกเอาซอง
อืม
สี่สิบบาท
อืมพอผึพอซื้อนะเฮ้ยทอดอร่อยนะคะ
กูคิดว่า คิดว่าสิแพงกว่านะ
แพงดอก
ไม่ไม่แล้วกินกินเยอะ
แล้วเราจะไม่เปิดในตู้เย็นเด้อ
น้องเรียนมีแต่มีมีแต่เด็กหน่อยเด็กใหญ่ หมูยอนะ มากินหน่อย
ตามก่อนนะเฮ้ยขับปุ่นนะเฮ้ย ตามก่อนตีเลย
ไปลาบเท้า
แม่
แซ่บอยู่แม่เอ้ยมันทำหมูเพชร
บ่
ข้ามเดียวเลย
ไม่เต้นพอพ่อแหละเพื่อ
แม่ต้องซอยมาดิบใส่
อืม
อันนี้นะ
มาพี่ที่ผม
กูตกใจเบิดเดี๋ยวมาเรียก
หักมาพี่ที่ใส่มันหอม
เรียบบ่
หักมาพี่ที่ใส่มันหอม
จะมาอีกแล้ว
ปุ้ย
ดิบพันอยู่ส่วนแม่เอ้ย
ปุ้ยบะ
มาเรียกก็ตกใจเลยเว้ยก็จะแบบอย่าง
เฮ้ยแบบนี้ลูกน้องตัวรักมัคคลาอย่างดีเลยเฮ้ย นั่งงาม
มาละ
ขีดตาข้างแน่
มาพังยังเนาะเนาะ
น้ำมองเอาปุ่นมาตำ
สู้แล้ว
กินอะไรเนอะมอง
หน้ามา
อุ้ย
ใคร มาคำนะ
บล็อกแค่บล็อกตาข้างแน่บ่เฮ้ย
มามาจากเมืองไทย
ไปไป
มันสะบัดมันสาว
อ้าว กูเบื่อแล้วนะคานาลาแม่มันนี่นะ
ท่านได้ว่าแล้วบ่
เออกูเลยจะแค่ลาบเท้าโลด
เออหนวดค้ำจงไว้ยุแขวนะ จงไว้ยุ
ว่าแล้วนี่นะวันคันยันยันบุ้ยแขวเนาะแต่ยังหน่อไม้ ใส่ไม้ใส่หน่อไม้
ขนมจังเหาะ
มาแม่กินข้าว
นี่หา
นะจ้า บางโน่เด้
อะไรมื้อเช้านี่พันหนาว
ข้าวนี่
โซดาลาหน้าหน้าส้มอย่างกันนะสู
เมื่อคืนนี่มันน้ำ
จ้ามากินข้าวแล้วจ้า
หอดมากเลย
บ่อยากเพชรเอามาพริกมาห้อยบ่ ฮะ
เลยยินอยู่ขึ้นนี่แจ๊คแต่กระโหลกกระโหลกกระแปะบ่ได้ลุกมาตื่นมาเช้ามา
แปลงไป
เอาพริกมาใส่บ่ซะ
กรีดอะไรเนอะอีกก็อีใต้หนาวมึงเอ้ย
กระปูกับกระแป้งนี่
บ่เธอไปอ่อยผู้ชายทางใดเหรอ
เราพูดเราพูดบ่ เพิ่นว่า เพิ่นน่ะไปบอกแม่ไปไปเมื่อหาแม่ข่อยข่อยอยู่เมื่อคอเจ้าหยุดมึงจักนิสัยกูรู้บ่เจ้ากูเป็นเมียเธอ
เออ ลาล่าแม่มันนี่มันอย่าเกินร้อยละดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้
เออเพิ่นก็หัวบ่เพิ่นก็ได้
ถือใจแม่อย่ามั่งบ่ โอ้ย
ตั้งเขาลงตัวเองนี่เด้
กระจุยกระจุย ยิงกระจุยกระจุย
หัวควันวะหัวควันเขาโอ้ย
โอ้ยแม่จะตาย
โอ้ยไปหาหัวควันเขา
ไป เอาไปเรียนพ่อใหญ่เขาบอกว่า พอมันทำงานได้นะคอยมาขอเงินสื่อสุดไปหาสื่อสุดให้ลูกมันเนี่ยกรุณาเขาบอกเป็น เขาบอกว่าเป็นแต่สีออกมานะบอกกรุณามึงสื่อสุดให้ลูกมันเนี่ย
ว่า ตามมัน
มันว่าเนี่ยได้เฉพาะมันบัดนี้
พ่อใหญ่ว่าสิขอให้
เออ
จะขอให้ลูก
หากบ่เห็นพรบ่
บ่เห็น
มันอยู่สาย
มีบ่ลูก
มึงอย่าบอกคิดเพชรดิ
เออ
มันอยู่สาย
มันเป็นเลยไหม
ทำ
ซุ่มแซวแมวโพง
มึงบ่สิมากะลูน่าหยังบ่เอามันก็ซื้อให้ลูกนุ่งกว่าอุ้ย
เงินได้จังไหน
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปบ่แรง
สบายดีจ้ะ
อนุญาตบ่